ตัวนี้ความพิเศษของ DEWALT ตัวนี้จะรับประกัน มอเตอร์นะครับ หนึ่ง ปีเต็ม แล้วก็มี service บริการหลังการขายงานซ่อม รับประกันงานซ่อมถึง สาม ปี สวัสดีครับ Super Tool สะดวกซื้อเครื่องมือช่างก่อสร้างครบวงจรครับ วันนี้เราก็มาอีกแล้วครับ จะมานำเสนอสินค้า DEWALT ซึ่งเป็นเครื่องเจียร์ สี่ นิ้วขนาด แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ความเร็วรอบ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาที ใส่ใบเจีย ใบตัด ใบขัด สี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้ความพิเศษของ DEWALT ตัวนี้จะรับประกัน มอเตอร์นะครับ หนึ่ง ปีเต็ม แล้วก็มี service บริการหลังการขายงานซ่อม รับประกันงานซ่อมถึง สาม ปี อ่ะ ทีนี้นะครับ เรามาดูภายในตัวเครื่องกันเลยดีกว่าครับ สำหรับคนที่เคยใช้ DEWALT ตัวนี้อยู่ เอ่อ ก็คงจะทราบดีอยู่แล้วครับ ว่ารุ่นเนี้ยอึดทน ขนาดไหน แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับ ผมอยากให้ลองดูนะครับ ตัวนี้แล้วคุณจะติดใจครับ เรามาดูด้านภายในของกล่องกันเลยนะครับ เรามาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวเครื่อง ก็จะมีอุปกรณ์เสริมให้ด้วยนะครับ เป็นตัวมือจับ สามารถจับใช้งานได้ง่ายดาย ตัวนี้ความพิเศษของตัวนี้อีกอย่างหนึ่ง จะเป็นไกสวิตช์นะครับ ก็คือสวิตช์มือบีบ นี่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเป็นระบบ safety lock กันเด็กเล่นด้วยนะครับ ต้องดันไกก่อนถึงจะกดสวิตช์ได้นะครับ ตัวนี้ กำลัง แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ ความเร็วรอบ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาที DEWALT ตัวนี้นะครับ จะเป็นจะเป็นรุ่นโมเดล DWE แปดสองศูนย์ศูนย์ พี แอล ซึ่งเป็นตัวงาน Heavy Duty หรืองานหนัก เรามาทดสอบเครื่องจริงกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ ด้าม เดี๋ยวเราใส่ด้ามก่อนนะครับ ใส่ง่ายครับ แค่หมุนไขเข้าไปเท่านั้นเองครับ ตัวนี้ใช้กับใบได้ถึง สี่ นิ้ว ใบ ใบสามารถใส่ใบ สี่ นิ้วนะครับ ขันตัวมือจับเรียบร้อย เรามาเริ่มใส่ใบเจียครับ ใบเจีย ถอดแกนล็อกออกครับ ใส่ใบเจียให้ถูกด้าน เสียบเข้าไปเลยนะครับ อย่าลืมใส่ตัวล็อก ให้ถูกด้านนะครับ นี่นะครับ ขันล็อกใบให้แน่นหนานะครับ อ่ะอย่างนี้เรามาเริ่มเดินเครื่องกันเลยนะครับ นี่ครับ สำหรับตัวนี้ก็ใช้งานได้อเนกประสงค์ ถ้าเกิดคนจะใช้ในการตัดไม้ก็สามารถใส่ใบเลื่อยได้นะครับ ขนาดไม่เกินสี่นิ้ว ส่วนที่ผมใส่นี่เป็นใบเจียเหล็กนะครับ หรือคนต้องการที่จะตัดเหล็กก็สามารถใส่ใบตัดเหล็กได้นะครับ ตัดปูนก็เปลี่ยนเป็นใบตัดปูน หรือจะใส่เป็นใบมัลติก็ได้นะครับ สามารถทำได้ทุกอย่าง เอ่อ ถ้าคนสนใจเรื่องใบก็สามารถสอบถามมาที่ Super Tool ได้นะครับ สำหรับวันนี้เครื่องเจียร์สี่นิ้วตัวนี้ผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามีราคาพิเศษ ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีช่องทางการติดต่อว่าสามารถสั่งสินค้าได้จากที่ไหนสั่งทางไหน หรือสามารถเข้ามาดูสินค้าอื่นได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูเปอร์ทู ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตามที่อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากเครื่องเจียร์สี่นิ้ว DEWALT รุ่นถึกทน เอาไว้เผื่อใครสนใจ สามารถติดต่อสอบถามมาทางช่องทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ